หม้อเคลือบอีนาเมลคืออะไร มีใครรู้จักบ้างไหม เดี๋ยววันนี้จะพามารู้จักว่าหม้อเคลือบอีนาเมลคืออะไร และทำไมคนส่วนใหญ่ถึงนิยมใช้กัน ง่ายๆเลยนะ หม้อเคลือบอีนาเมลเป็นหม้อโลหะที่เคลือบด้วยผงแก้ว โดยผ่านกระบวนการหลอมในอุณหภูมิที่สูง เพื่อให้ตัวแก้วติดกับโลหะ พอเคลือบเสร็จแล้วตัวหม้อจะมีลักษณะมันวาว เรียบและสวยงาม แบบที่เราเห็นนั่นเอง ซึ่งผลิตภัณฑ์เคลือบอีนาเมลก็จะมีหลายแบบ เช่น หม้อด้าม หม้อสองหู ปิ่นโต หรือแม้กระทั่งจานชามนั่นเอง มาดูกันว่าข้อดีของการเคลือบอีนาเมลมีอะไรบ้าง 1. ปลอดภัยต่อสุขภาพ เพราะผิวเคลือบจะไม่ทำปฏิกิริยากับกรดและด่างทำให้รสชาติอาหารไม่เปลี่ยนและไม่มีกลิ่นติด 2. ใช้ได้กับเตาทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นเตาแก๊สหรือเตาแม่เหล็กไฟฟ้า 3. ไม่เป็นสนิมแข็งแรงและทนทาน แต่ข้อควรระวังคืออย่านำไปกระแทกแรงๆ เพราะจะทำให้ตัวแก้วที่เคลือบนั้นแตกได้ ใช้กันอย่างระมัดระวังด้วยนะ เท่านี้ก็รู้แล้วใช่ไหมว่าการเคลือบอีนาเมลคืออะไร และถ้าหากใครสนใจสินค้าอีนาเมลดีๆ ก็เข้ามาช็อปได้เลยที่ชัยเจริญพัฒนากิจ